จะมาสอนวิธีการมัดเอ็นยืดนะคะ โดยวิธีการนี้เราจะไม่ตัดเอ็นออกจากม้วนนะ เราร้อยชิ้นงานแล้วเราก็จะมัดเลย เพราะคิดว่าวิธีนี้นะคะ มัดง่ายแล้วก็ประหยัดเอ็นด้วย อันดับแรกนะคะ เราก็ร้อยชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เลื่อนลูกปัดนะคะ มาฝั่งที่ปลายเอ็น ก็จะเหลือปลายเอ็นประมาณเท่านี้นะ ก็ให้ยึดปลายเอ็นเป็นหลักนะคะ หลังจากนั้นนำปลายเอ็นที่อยู่ฝั่งขวา ทับฝั่งซ้ายนะคะ แล้วก็ม้วนลงไปตามภาพเลยนะ อย่าลืมนะคะ ยึดปลายเอ็น แล้วก็นำปลายเอ็นที่อยู่ฝั่งซ้ายเนี่ยกลับมาทับเอ็นเส้นยาวนั่นเอง แล้วก็ม้วนลงไป คราวนี้ก็ดึงค่ะ รอบเดียวไม่พอ เราต้องมัดอีกรอบหนึ่งนะคะ เราก็นำปลายเอ็นที่กลับมาอยู่ฝั่งขวาเนี่ยทับฝั่งซ้าย แล้วก็ม้วนลงไปเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ดึงนะ แล้วเราก็นำปลายเอ็นที่อยู่ฝั่งซ้ายเนี่ยกลับมาทับนะคะ เอ็นเส้นยาวเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ม้วนลงไป แล้วก็ดึงอีกนะคะ แค่นี้ก็จะทำให้การมัดเอ็นยืดของเรานะคะ แข็งแรงทนทาน แบบนี้เลยนะ เอ็นก็จะไม่ลื่นออกจากกันนะคะ confirm แน่นอน สรุปง่ายๆนะคะ ให้เรายึดเอ็นเส้นสั้นนะ ทับฝั่งเส้นยาว ไม่ว่าเราจะมัดกี่รอบก็ตามนะคะ ไปฝึกทำกันดูนะคะ คิดว่าวิธีนี้เนี่ยน่าจะเหมาะกับทุกท่านเลยนะคะ